อันนี้เราจะมารีวิววิธีการเปลี่ยนหัวเข็มเครื่องปรินเตอร์นะคะ ยี่ห้ออะไร Epson ปะ
Epson
Epson
LQ 300
LQ 300
ใช่
310อันนี้คือตัวเก่าใช่ไหมที่มันพัง
นี่ ตัวเก่า
อันนี้คือตัวใหม่ที่เพิ่งซื้อมา
ใช่
เราจะมาดูวิธีการเปลี่ยน โดยช่างผู้เชี่ยวชาญ เสร็จแล้วเหรอคะ เก่งมากเอายัง
ยัง
พี่นพเมื่อกี้เหมือนมันมีอะไรร่วงลงไปอ่ะ
โอเคงั้นละ เอาตัวนี้ล็อกใหม่
อันนี้มันคืออะไร
ตัวล็อก
ตัวล็อก
ตัวล็อกสาย
เรียบร้อย
ยังไม่ยึดน็อต
เดี๋ยวยึดน็อตก่อนนะคะ อันนี้มันเป็นงานยากพอสมควรเลยนะคะต้องใช้ช่างมืออาชีพนะคะ ถ้าไม่มีความรู้นี่ อาจจะทำให้หัวเข็มที่ซื้อมาหักอีกได้นะ วิธีการไขควงนี่ต้องหมุนซ้ายหรือหมุนขวาคะ
ขวา
อ๋อหมุนขวานะคะ หมุนซ้ายก็ไม่ได้นะทุกคน
ออก
<laughs> ถึงบอกว่ามันเป็นงานยากนะ หมุนไขควงต้องหมุนให้ถูกวิธีด้วยนะคะ อ้าว น็อตมีตัวเดียวเหรอคะ
ตัวเดียว
อันนี้คือตลับหมึกใช่ไหมคะ
ตลับหมึก ข้ามหมึก
นี่ตลับหมึกนะคะ เราก็ปรับให้มันตึงๆนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เขาเรียกอะไรสเกลปะ อันนี้เขาเรียกอะไรสเกลเหรอคะ
เขาเรียก ไม่รู้เขาเรียกอะไร ตัวฟีดกระดาษตัวใส่กระดาษอะ
ตัวฟีดกระดาษเหรอ โอ้อันนี้น่าจะยาก ใส่ให้ตรงล็อก พี่นพไม่ใช่เหมือนมันไม่ลงล็อกเห็นปะ มันจะมีล็อกตรงนี้ของมันอยู่อะ
ฝั่งนี้วะ
เมื่อกี้เราใส่ผิดด้านนะคะ ถึงจะมืออาชีพเราก็มีอาจจะมีชั่วโมงที่งงได้นะคะ เพราะว่าอากาศมันร้อน อันนี้เพิ่งจะผ่านไป5 นาทีเองนะคะ เรียบร้อยไหมคะ?